ถ่ายวิดีโอนะ อยู่กันที่งานเชียงรายดอกไม้งาม วันนี้พาเด็กๆมาเที่ยว พาเด็กๆ
พี่ฟ้าไทย ถ่ายวิดีโอ
อันนี้อะไร
ไม่รู้
โอ้โหดูเต่าครับดูเต่าดูเต่า ดูเต่าหน่อย โอ้สวยจริงๆดูในนั้นดิดูข้างในป่าดิ ดูข้างในป่าสิในป่านี่สวยมาก เล่นแสงนะปีนี้เล่นแสงปีที่แล้วไฟเยอะ ปีนี้เล่นแสง
ไปแล้วไปแล้วต่าง
โอ้โห เดี๋ยวไปเรื่อยๆเลย
แล้วเดี๋ยวจะไปน้ำตก
โอ้นี่
เราไปน้ำตก
อ๋อปีนี้เขาเล่นแสงสีเสียงเขาไม่ได้เล่นไฟแบบปีที่แล้วปีก่อนนู้นที่เคยมา ปีนี้เล่นไฟเยอะ มันเลยทำให้ดูเหมือนมืดๆไปหน่อยเนาะ
อืม
เนี่ย ไปเลย ก็ปีนี้ก็รู้สึกว่าจะเล่นไฟเยอะนะครับเล่นแสง เยอะ วันนี้พาหลานๆมาเที่ยวนะครับก็มาเชยชมนะยาวๆเลย ยาวๆเลยยาวๆเลย โอ้โห มาดูสิ
โมเดลหมาผมเนี่ย
แล้วหู
เนี่ยแม่น้ำของป้า
โอ้มีแม่น้ำด้วยนะครับ โอ้โห เหมือนเราอยู่อีกดินแดนหนึ่งเลยตอนนี้ โอ้โห
เดี๋ยวไปน้ำตกต่อ
มีน้ำตกด้วย นะครับเรากำลังจะไปที่น้ำตก
บ้าน ของสา
โอ้โห
ก็มีถ้ำของหมูป่า
มีถ้ำ โรงเรียนอะไรเมื่อกี้ร้องเพลง น่ะโรงเรียนอะไร ใส่เสื้อลาย
มีสหุ
ๆอ๋อ
มีถ้ำ
เนี่ยมีถ้ำด้วยครับ โอ้โหมืดจังเลยข้างบน ก็ตอนนี้เราก็อยู่กันที่เชียงรายดอกไม้งามนะครับ ก็ให้ แฟนๆพงสุวรรณ Channel นะครับแฟนๆพงสุวรรณ Channel ได้ดูกันนะครับ มันเป็นงานประจำปีไม้เมืองหนาวอะไรพวกนี้ครับแต่ปีนี้แสงสีเสียงเยอะ นะครับ เดี๋ยวผมก็จะไปให้ดูใกล้ๆตรงนี้นะครับ น้อง ไลฟ์สด หนวดอยู่ตรงนู้นพี่ฟ้าไปทางนั้น โอ้โห สวยงามมากเดี๋ยวให้ดู ไอ้ภูเขาอีกรอบนึง ก็ตอนนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็พาเที่ยวทั่วแล้วขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ